มีการรวบรวมทางด้านของผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ของที่นี่ก็จะเป็นยางเป็นหลักทั้งนั้นทั้งน้ำยางแล้วก็ยางแผ่นรมควันนะครับ ที่ผ่านมาก็เรารวบรวมได้ประมาณสักพันล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการยกระดับไซส์แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ธนาคารเองก็มี ตัวที่ต้องทำแบบด่วนๆก็คือว่าเรื่องการพักหนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เราเราได้ทำงานเชิงรุกนะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรขอบคุณมากครับ
และในส่วนของการช่วยเหลือเกษตรกรในการรับผลผลิตมาจำหน่ายนะฮะทาง นี้จะดำเนินการยังไงบ้างครับ
ในส่วนที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและผลผลิตมาจำหน่ายก็คือพวกเกษตรกรเนี่ยเราเราจะรวมกันขาย นะครับ เพื่อรวบรวมและต่อรองราคานะครับ เป็นการยกยกไซส์ของผลผลิตทางทางการเกษตรให้มีตัวไซส์ที่สูงที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับแยกกันขายนะครับตรงนี้
แล้วตอนนี้นโยบายของรัฐบาลที่พักชำระหนี้นะ เกษตรกรให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน
ของจังหวัดตรังนี่เกษตรกรก็ เขาเขา เขาให้ความสนใจนะครับ เราทำงานทั้งเชิงรับแล้วแล้วก็ทำงานเชิงรุกนะครับ ตรงนี้ปัจจุบันเรารวบรวมได้ประมาณเกือบ สามพัน รายแล้ว
เรื่องพักหนี้หยุดชำระทั้งดอกเบี้ยทั้งต้น ถูกต้องไหมคะที่พักชำระหนี้ค่ะ
อะไรนะครับขอคำถามใหม่
พักทั้งต้นทั้งดอกถูกต้องไหมคะที่พักชำระหนี้นี่ค่ะ
ในนโยบายของของรัฐบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นการพักชำระหนี้ครับแต่แต่ว่าก่อนพักชำระหนี้เนี่ยนะครับ เราต้องไปเจอตัวเกษตรกรก่อนนะครับ แล้วแล้วให้เขามาสมัครนะครับ ถึงเข้าโครงเข้าตรงนี้ได้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้อง
ผลผลิตนอกจากจะเป็น ผลผลิตหลักคือยางพาราแล้วนะคะ ในส่วนของสหกรณ์ธกสที่ตรังเนี่ยเราก็จะมีรวบรวมผลไม้ตามฤดูกาลเช่นมังคุดแล้วก็ลองกองนะคะเพราะพี่น้องเกษตรกรบ้านเราก็จะมี เริ่มเริ่มปลูกผลไม้เริ่มปลูกสวนผสมมากขึ้นก็ผลผลิตพวกนี้ก็จะเริ่มล้นตลาดถ้าช่วงที่เป็นเยอะๆเนี่ยก็จะรวบรวมกันมาคัดแยกคุณภาพที่นี่แล้วก็นำไปแลกเปลี่ยนสินค้ากับสกต แถวภาคอีสาน เอาผลไม้ไปแลกข้าวประมาณนี้ค่ะก็ปีนี้ก็จะรวบรวมไปได้ประมาณสามสิบตันคิดเป็นมูลค่าเกือบเกือบหนึ่งล้านบาท นอกจากนั้นก็จะมีการเปิดตลาดประชารัฐให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีที่ขายผลผลิต พวกผักที่เราปลูกพืชเสริมรายได้เสริมนะคะผลไม้เสริมข้างบ้านก็เอามาขายในตลาดประชารัฐที่เราเปิดดำเนินการให้ทุกๆวันอังคารค่ะ ก็จะมีผู้ขายในส่วนของอำเภอเมืองกับอำเภอนายงผสมปนเปกันตรงนี้ทุกๆวันอังคารก็อยากจะเชิญเชิญ ชาวตรังทุกคนนะคะ มาใช้บริการมาช่วยกันสนับสนุนสินค้าผลผลิตของพี่น้องบ้านเรานะคะสำหรับที่นี่ก็จะมีเบอร์โทรติดต่อ ก็ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะคะ ที่สกตตรังค่ะ
ในส่วนของการจำหน่ายนะฮะจะถูกกว่าท้องตลาดไหมครับ
การจำหน่ายผักผลไม้ในโซนตรงนี้นะคะ หลักๆเนี่ยถ้าเป็นในโซนของตลาดนัดประชารัฐเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งก็คือจุดเด่นก็จะเป็นผักผลไม้สดปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ราคาก็ต้องเป็นราคาที่ไม่สูงจากท้องตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยค่ะ ราคาก็จะจะราคาในระดับปานกลาง คือไม่ต่ำจนเกินไปจนคนปลูกเขาเดือดร้อน แล้วก็ไม่สูงจนเกินไปจนคนขายเขาซื้อทานยากอย่างนั้นนะคะ นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีการจำหน่ายปัจจัยการผลิตนะคะ เป็นปุ๋ย เป็นพวกอุปกรณ์การเกษตรที่จำเป็นในการประกอบอาชีพของพี่น้องบ้านเราด้วยค่ะ ราคาก็ไม่ไม่แพง วันนี้ถ้าใครมาจองนี่เราลดเป็นทีกระสอบละ ยี่สิบ บาทสำหรับปุ๋ยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าลงท้ายด้วยหกศูนย์เก้าเจ็ด อ่าเหลืออีกอันจานด้วยจ้ะจานด้วยจ้ะจานจาน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ทางสกตก็จะได้เปิดที่ทำการเป็นสาขาอำเภอเมืองนะครับฝนไม่ตกนะครับวันนี้อากาศ
สหกรณ์มีคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สามสิบสาม จำนวน สิบห้า คน ทำหน้าที่เป็นตัวแทนสมาชิก ในการบริหารเกษตรกร เกษตรสมาชิก รับ รองรับและขับเคลื่อน นโยบายรัฐบาลเพื่อ สมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร พืชและเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ยางพารา มีพื้นที่ทำนาเพียงเล็กน้อย ผลผลิตข้าวได้ไม่เพียงพอแก่การบริโภคนี้การดำเนินงาน ดังกล่าวขั้นต้นสกตตรังได้ ได้
อยู่เคียงคู่กันมานานแล้วนะครับ สกตเป็นกลไก ตัวหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนราคาผลผลิตทางการเกษตรนะครับเรารวมกันซื้อ เรารวมกันเริ่มจาก นั่นหมายความว่าท่านได้ก้าวไปอีก ขั้นหนึ่ง ในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และก็ มี การขาย ก็เป็น ซึ่งมีโชคชะตา สกตรัง จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับภายใต้วิกฤตทั้งวิกฤตโลกแล้วก็วิกฤตของ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะเชิญเลย ครับถือว่าเป็น
งานไหม
ครับก็ถือว่าเป็น
ใช่ไหมชื่อว่าอร่อย อันนี้ใช่ไหมชื่อว่าอร่อย
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะตอนนี้คลังเมืองของเรานะคะก็เปิดอย่าง
โซนเป็นลูกค้าตั้งแต่สมัยเรารวมยาง
นะคะสำหรับไข่ไก่นะคะได้คนละหนึ่งถุงนะคะในหนึ่งรบกวนช่วย
นานมากนานมาก
เตรียมเงินไว้ให้พอดีด้วยนะคะ น้ำมันนะคะวันนี้เราขายในราคาขวดละสี่สิบบาทนะคะ
ใกล้
แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวนะคะก็สูงสุดไม่เกินคนละสองกิโลนะคะ
ค่ะที่อยู่นายงค่ะเอาอันนี้นายงอันนี้
ๆอ๋อครับ
อยู่ด้วยกัน
ห้วยยอดกับนายงอ๋อเครือข่ายกันครับ
นะคะ
ดีครับ
สำหรับรายการสินค้านะคะที่อยู่ในร้านค้า
อ๋อ ทำเรื่องเด็ก อ๋อที่บ้าน
รบกวนหน่อยนะคะ
ที่คุณทอง
สำหรับ รบกวนนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะ
อ๋อปลูกเอง
เดี๋ยวเราจะขายเป็นรอบๆนะคะ
เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวนะมาเลยค่ะรอบแรกเราจะจำหน่ายแค่ยี่สิบชุดก่อนนะคะ
ได้ครับนู่นน้อง หนูจ๋าหกแล้วจ้ะ ได้
หลังจากนี้ค่ะรบกวนไปนั่งที่โต๊ะก่อนค่ะ
อ๋อกะหรี่ปั๊บก็ทำเอง ขาย อันนี้ขายขายหน้าออฟฟิศเราด้วยไหม
รบกวนไปนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะหรือไม่ก็เข้าชมในร้านค้าสกตก่อนนะคะ
ขายไหม ขายเฉพาะที่นี่วันอังคาร
ก็สอบ ลุ้นตู้เย็น
นี่ยังเพิ่งเห็นไหมเมื่อวานนี้
นะคะ
ขายใช่ไหม อ๋อ
ใช่
เดี๋ยววันไหนมาเช้าๆจะร่วมไปอุดหนุนนะ
สท ได้ค่ะ ซื้อของ
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยซื้อทุกของธกสไหมคะ ค่ะซื้อได้แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ ซื้อนี่ก็ได้ค่ะอ่า
ครับ ขอบคุณครับได้
บริเวณใกล้เคียงนี้ก็จด
โอเคให้
ยา นี้นะได้หนึ่งชุดแล้วสบายใจ ค่ะสำหรับส่งของชำระเงินภายในเดือนนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็ได้สิทธิ์ตัวนี้เหมือนกันสำหรับปุ๋ยกระสอบละยี่สิบนะคะใครมีสวนปาล์ม คุณวันนี้มีคนบอกว่าสมัยก่อนเขาดูทองกวาวทองกวาวไม่ใช่ตัวเท่านี้นะคะ
อย่าลืมนะครับ ปุ๋ยกระสอบละยี่สิบบาทนะครับ เราลดเต็มที่เลยนะครับวันนี้
อ่าวันนี้อ่าในแบรนด์ในแบรนด์ของดอกสีตรังนะคะอ่า